สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับบีอีกแล้วค่ะกะมาเจอกับบีอีกแล้วนะคะเนาะ วันนี้บีจะมากิน อีกแล้ว เสียงแหบด้วยจ้ะ เสียงแหบนะคะเพราะว่าเห็นไหมคะ คอบวมค่ะเพื่อนๆ เป็นไทรอยด์นะคะเพื่อนๆ บีเป็นไทรอยด์เนาะไทรอยด์เป็นพิษจ้ะกะ คอกะสิบวมนะจักหน่อยเนาะเพราะว่า มันเกี่ยวกับคอเนาะไทรอยด์ก็จะอยู่ตรงนี้เห็นป่ะจ๊ะ นี่เนาะ กะมันนี่กะเสียงบ่ค่อยมีเนาะจ๊ะเนาะ ค่ะมากินด้วยกันนะคะ อันนี้คือ เด็ดออกมาจากสวนเลยนะคะ เด็ดออกมาจากสวนนะจ๊ะ สดๆเลยค่ะ แซ่บลืมใส่ปลาร้าค่ะมันบ่นัว อร่อยนะคะแต่ว่ามันยังไม่นัวค่ะเพื่อนๆใส่ปลาร้ากัน พี่ไม้ต้องเข้าแล้วค่ะเห็นป่ะ โอแมสปอนเซอร์ด้วยค่ะมากินซื้อ อันนี้ก็ห่อมาจากไทยนะคะเพื่อนๆ เอามาจากไทยนะคะเอามาประมาณ8ขวด <laughs> เอาพี่ไม้มา8ขวดค่ะเพื่อนๆเพื่อนๆอีกแล้ว มากินน้ำกันด้วยจ้ะพี่น้อง กินผู้เดียวจ้ะมื้อนี้วิวนั่งอยู่ในบ้านนะจ๊ะเพราะว่า ฝนตกเนาะจ๊ะแล้วก็ประมาณเวลาตอนนี้ก็ประมาณ ค่ะเวลาตอนนี้ก็อยู่ประมาณ4 โมง5 โมงเนาะจ๊ะเนาะกะค่ำ บ่ค่อยค่ำปานใดจ้ะส่วนมากจะ แดดเนาะจ๊ะเนาะแต่ว่าอันนี้ก็ เกิดยังไง ฝนสิตกเนาะจ๊ะเนาะมากินน้ำกันอีก ใส่พี่ใหม่ไปแซ่บค่ะค่ะพี่น้อง เสียงกระแหบยังอยากบอกอยู่ <laughs> โอ้ยคน มาเด้อมากินกันเด้อจ้ะสตรอเบอรี่ก็มีค่ะ อันนี้ราสเบอรี่ ในสวนคือกันจ้ะ แต่ว่าอันนี้ซื้อมานะคะ อันนี้แม่ซื้อมาให้นะคะ แต่ว่าลูกอันนี้กูสเบอรี่นะคะ ถ้าสมมติว่ามันสุกแล้วมันจะหวานมากเลยนะคะ หวาน มาเด้อ คนหลายก็บ่กิน กินก่อนเด้อสัน อันนี้ค่ะที่มีพูดถึงเรื่องไทรอยด์เนาะ ภายในอาทิตย์เดียวเนี่ย คือบีน้ำหนักลดไป3กิโลค่ะเพื่อนๆ คือ มันเป็นอะไรที่ทรมานมากค่ะ แค่เดินลงบันไดก็เหนื่อยมากแล้วเนาะ มันเมื่อยค่ะพี่น้องจ้า บอกกับบ่มีแห้ง ย่างออกไปซื่อๆก็เมื่อย เป็นไปทั่วเลย ร่างกายบ่แข็งแรงเลย น้ำลายไหล มาเด้อ แซ่บ แซ่บแซ่บ บ่มีตำบักหุ่งกินก็กินจั่งซี้ล่ะพี่น้อง อันบักม่วงก็หายากเนาะจ้ะเนาะบักม่วงอัน เอิ้นบักม่วงหยังอันบักม่วงเขียวเนาะจ้ะเนาะบักม่วงที่ว่ามันพันสุกเนาะบักม่วงส้มหายากยาก ส่วนมากทางอังกฤษสิมีแต่ บักม่วงมาแต่ อันอินเดียเนาะจ้ะเนาะ มันก็สิบ่หวานคือบ้านเรามันสิบ่ส้ม ออกจืดๆเนาะเพราะว่ามันตอนเขาเด็ดมาน่ะ เขาเด็ดออกมาจากสวนตอนที่ว่ามันยังอ่อนๆอยู่เนาะเขาก็ส่งมาทาง ส่งต่างประเทศมาเนาะจ้ะ มันก็สั่งใช้เวลาหลายเนาะ มันหวานหวานแต่หวานจืดๆแม่จ้ะเข้าใจบ่ หวานแต่ว่าบ่มีรสชาติแม่จ้ะหวานแบบหวาน หวานจืดๆ แซ่บแต่ว่า บ่แซ่บคือบ้านเราเนาะสดๆเนาะ พี่ใหม่คือเข้มแท้ไหม เขย่ากัน ลืมเขย่าบ่วะ <laughs> จั่งซี้แหละค่ะมาอยู่ประเทศอังกฤษมาอยู่ต่างประเทศเนาะมันบ่มีหมู่เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดคลิปไปก็ยังว่า พอได้มีหมู่คุยหมู่ตอบอยู่เนาะจ้ะเนาะแบบว่ายามเราลงคลิปไปเนาะจ้ะ ก็หมู่ก็สิมาคอมเมนต์มาหยังอะเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นไทยกับอังกฤษนะคะเพื่อนๆถ้าสมมติว่า พูดอีสานเอาไม่ใช่ไทยกับอังกฤษค่ะเพื่อนๆคือ ไทย and อีสานนะคะ เพราะว่าบางทีพูดไทยไปแล้วเราก็ จำไม่ได้ว่าเราจะพูดอะไรแต่ว่าเรารู้ว่าภาษาอีสานมันพูดยังไงนะคะ เพราะว่าบีเป็นคนอีสานเนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านก็บอกแต่อีสาน บ้านอยู่ฉะเชิงเทราเด้อจ้ะแต่ว่าอีสานเนาะหมู่บ้านในหมู่บ้านบีก็มีแต่คนบอกอีสานเนาะจ้ะ ก็บอกอีสานตั้งแต่น้อยเนาะพ่อแม่ก็บอกอีสาน ผมยาวๆค่ะพี่น้องค่ะ ผมยาวมากเลยค่ะ อยากตัดแต่ว่า พี่ทอมเขาชอบผมยาวนะคะก็เลยบอกว่าให้ไว้ผมยาวก่อน เคยตัดแล้วแต่ว่าเสียดายนะคะอยากได้ผมยาวเหมือนเดิมแต่เวลาผมยาวนี่คืออยากตัดออกนะคะเพื่อนๆ ใกล้หมดแล้ว มันต้องคนค่ะ คนให้มันให้อันเนี้ยน้ำจิ้มเนาะน้ำจิ้มไหมอ่ะ ให้น้ำนะคะมันเข้ากันเนาะ เพราะว่า ไอ้สตรอเบอรี่เนี่ยบีไม่ได้หั่นครึ่งเนาะถ้าหั่นครึ่งน้ำมันก็จะเข้าไปข้างในได้นะคะเพราะว่าอันนี้คือ มันจะได้รสชาติข้างนอกแล้วข้างในก็ยังเปรี้ยวอยู่นะคะ คือต้องคน สำหรับบีเนาะแต่แล้วสำหรับคนอื่นก็บีก็ไม่รู้นะคะ แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันค่ะ มากินน้ำกันนะคะ คือที่มาทำคลิปเนี่ย มันอาจจะไม่มีสาระนะคะแต่ว่าไอ้ลูกเนี้ยกูสเบอรี่ค่ะ คือนานๆทีมันได้กินเนาะบีก็เลยทำคลิปไปก่อนเนาะแล้ววันนี้ว่างๆเลยค่ะเหงา เพราะว่าวันนี้แฟนเลิกงานดึกค่ะ ก็เลยนั่งทำคลิปเล่น สตรอเบอรี่นี่คือฉ่ำมากค่ะ <coughs> มันฉ่ำฉ่ำข้างใน คำสุดท้าย กินหมดแล้วจ้า มีแต่เม็ด ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้บีด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ